AI ยังไงดีนะครับ เรื่องของ AI เนี่ย ใครๆก็คงรู้นะ ก็คงเคยได้ยินว่ามันสำคัญดีแค่ไหน แต่มันมีคนเป็นจำนวนมากที่ก็ไม่รู้ว่าจะเอามันมาใช้ประโยชน์อย่างไรนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมเองก็เลยอยากเอาเรื่องนี้ เอามาทำเป็นรายการ แล้วก็มาแนะนำให้พวกเราเนี่ยทำกันให้เป็น ใช้มันให้คล่อง แล้วก็เอามันมาเป็นประโยชน์ไปเลยกันละกัน วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะฮะ มากับน้องแชมป์ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวให้แชมป์แนะนำตัวเองสั้นๆ สักหน่อยกันละกันนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอ่าแชมป์ตรีภพนะครับ ก็เอ่อขอบคุณพี่พีมากเลยนะครับ ที่ชวนมาออกรายการนี้ด้วยกันโหรู้สึกเอ่อดีใจมากๆที่จะได้พูดคุยเรื่องเรื่อง เอ ไอ Generative AI นะครับ โดยเฉพาะในบริบทของการทำงานนะครับผมณตอนนี้ผมก็ทำอ่าหลายอย่างครับเกี่ยวกับ เอ ไอ นะครับ คือผมก็เป็นอ่าเทรนเนอร์ทางด้าน เอ ไอ ให้กับองค์กรนะครับผม
อืม
แล้วก็เอ่อเป็น Community Leader ของชุมชน เอ ไอ ประเทศไทยด้วยครับ ตอนนี้มีสมาชิกกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับผม
อ่า น่าจะรวมผมเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะ <chuckles>
เอ
คืออย่างนี้
อ
ที่มาที่ไปเนี่ยก็คือผมเองก็เป็นคนที่ใช้มันมาโดยตลอดเนาะ แล้วก็หลายงานเนี่ยผมค้นพบว่ามันมีประโยชน์มาก แต่ว่าพอได้คุยกับแชมป์เนี่ยเราก็เจอปัญหาคล้ายๆกันก็คือคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้ หรือคนส่วนใหญ่ก็มีบางกลุ่มนะ ซึ่ง ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่เหมือนกันที่ใช้แล้วเนี่ย ก็อาจจะใช้ไม่ค่อยเป็นนะ ผมก็เลยมองว่า เอ๊ะ เรามา น่าจะต้องเอามาพูดคุยกันดีกว่า ทำเป็นรายการเลย ซึ่งในรายการของเราเนี่ยก็จะเอาเป็นประเด็นนะ อันนี้เนื่องจากนี่เป็นตอนแรก เราก็เลยมองว่าเริ่มเปิดประเด็นในเรื่องที่น่าสนใจก่อน แล้วอาจจะมีตัวอย่างพร้อมหรือว่า เอ่อ วิธีการเอาไปใช้ในบริบทของเรื่องที่เราจะเอามานำเสนอในแต่ละตอนนะครับ ก็เลยอยากให้พวกเราเนี่ยลองติดตามเปิดใจกันสักหน่อย
ครับ
แชมป์ก็รู้เนาะ เราก็รู้ว่าหลายๆคนอาจจะกลัวมันไง เอ ไอ อ่ะ น้องคิดว่า เอ ไอ มันมีประโยชน์จริงป่ะ หลายคนก็ยังตั้งคำถามแบบนี้อยู่
โอ้แน่นอนครับ
เออ
แน่นอนครับ แน่นอนครับ ก็ เอ่อ เป็นเรื่องปกติเลยที่ ที่หลาย ๆ คนอาจจะยังรู้สึกว่า เฮ้ยกลัวกับมัน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบกลัวว่าจะเรียนรู้วิธีการใช้งานมันไม่ทัน
ครับ
หรือแม้กระทั่งว่ากลัวว่ามัน วันหนึ่งมันจะมาแทนที่เราในการทำงานจริง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ เอ่อ สาเหตุหลักที่เกิดความรู้สึกกลัว fear วิตกกังวลพวกนี้ขึ้นมาก็คือ
อืม
อ่า ยัง คนส่วนที่รู้สึกแบบนั้นน่ะอาจจะยังขาดความเข้าใจเกี่ยวกับมันครับผม
ครับ อืม
ยังไม่ได้รู้ว่า limit ของมันเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันทำได้ขนาดไหน ข้อดีและข้อเสียมันอยู่ตรงไหน
ครับ
ถ้าเข้าใจมากขึ้น อ่า ความกลัวตรงนี้ก็จะหายไปครับ
อ่า นี่แหละเลยเป็นที่มาของรายการ เอ ไอ ยังไงนะฮะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยววันนี้เราจะพากันไปทีละสเต็ป
<chuckles>
ใครไม่รู้ต้องรู้เลย ต้องรู้ได้ ได้แน่ๆ ทำได้เลยอ่ะ เอาง่ายๆนะครับ อย่างวันนี้ขอเปิดประเด็นด้วยบริบทของ การทำมาหากินดีกว่า ตอนนี้หลาย ๆ บริษัทก็เจอปัญหาเยอะ เพราะว่าอย่างที่พี่ เอ่อ สอนแล้วก็ทำเวิร์กช็อปกับองค์กร หนีไม่พ้นอะไรที่มันต้องเกี่ยวกับการหาลูกค้า การหายอดขาย การหาตลาดใหม่ ๆ อย่างเงี้ยนะ เพราะทุกวันนี้ธุรกิจมันต้องแข่งขันกันใช่ไหมครับ แล้วการแข่งขันเนี่ยมันระอุเลือดสาดเลย วันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยในบริบทว่าเราจะใช้ Generative AI แต่วันนี้ขอเน้นเฉพาะ ChatGPT ก่อน เอาตัวฟรีนี่แหละที่ไม่ต้องเสียเงินค่าสมัครอ่ะ เอ๊ะมันจะมาช่วยเรายังไงได้บ้าง
ครับ
แชมป์เคยเอาไปใช้ในเกี่ยวกับเรื่องเซลล์ด้านไหนบ้างอะน้อง
ถ้าเป็นใน part ของเซลส์ใช่ไหมครับ
ครับ
เอ่อจริงๆแล้วอ่ะในในอนาคตอันใกล้เนี่ยครับ Generative AI หรือว่าพวก ChatGPT เนี่ยจะมีบทบาทสำคัญมากๆอ่าใน
อืม
part ของเซลล์นะครับในเกี่ยวกับพวกการทำงานอัตโนมัติต่างๆอย่างเช่นอ่าตอบลูกค้าที่ทักเข้ามาแบบอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าณตอนนี้เทคโนโลยีเนี่ยมันก็จะยังอยู่ที่ว่ามันยังเป็นได้เพียงตัวเสริมของเอ่อฝั่ง Sales person นะครับหรือว่าคนขายช่วยในการวางแผนต่างๆนะครับเกี่ยวกับเกี่ยวกับเอ่อกลยุทธ์การขายช่วยในการวิเคราะห์อีเมลอ่ะถ้าลูกค้าตอบมาอย่างนี้บางทีมันอาจจะ
อืม อืม
ยาวเป็นภาษาอังกฤษและซับซ้อนนะครับเราโยนข้อความนี้ให้
ครับ
ChatGPT อ่านและถามได้นะครับว่าเอออย่างเงี้ยจริงๆแล้วเขามีเจตนาอะไรยังไงหรือถามได้กระทั่งว่าแล้วแบบเนี้ยเราควรจะตอบกลับไปยังไงถ้าเราอยากจะปิดดีลนี้ให้ได้อย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่ามีมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะมากเลยครับในการพัฒนาไอเดียของ
อืม อืม ใช่ อืม
เอ่อ salesman ครับผม
จริงๆพี่พี่ก็ใช้ในหลากหลายด้านนะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องยกตัวอย่างให้พวกเราเนาะที่ตามติดตามฟังกันอยู่ ได้เห็นสักสักตัวอย่างสองตัวอย่างแล้วกัน โดยเดี๋ยวผมจะให้แชมป์ยกตัวอย่างสักอันนึง แล้วเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างสักอันนึง เพราะว่าบริบทของการเอามันมาใช้เนี่ยได้หลายแง่มุมมาก แต่วันนี้เอาไปก่อนประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวตอนถัดไปเนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวอื่นๆมาเสริมให้พวกเราเนี่ยได้เปิดโลกทัศน์นะ และได้ลองใช้กันอีกนะ อ่ะแชมป์มีตัวอย่างอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างครับวันนี้
ครับผมเอ่อสำหรับตัวอย่างของผมอะนะครับก็จะเป็นไปในเชิงเอ่อด้านธุรกิจครับ เอ่อ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราเป็นผู้ประกอบการนะครับคือคือปัญหาของผู้ประกอบการเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราขาดที่ปรึกษาครับผมมันมันมันบางทีเราจะรู้สึกว่าเราเหมือนอยู่ตัวคนเดียวเลยเราไม่รู้จะหันไปคุยกับใครดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ อืม ใช่ อืม
ไม่มีคนที่จะเด้งไอเดียกลับไปกลับมากับเรานะครับเจ้า ChatGPT เนี่ยแหละครับช่วยได้ครับผมวันนี้ผมก็เลยหยิบเอ่อ
อา
use case ของทางฝั่งธุรกิจมาให้นะครับเป็นเรื่องอ่าเราจะใช้ ChatGPT เนี่ยช่วยในการอ่า run ธุรกิจวางแผนธุรกิจได้อย่างไรการวางแผนธุรกิจอะครับให้เริ่มจาก Prompt วางแผนแบบกว้างๆก่อน คือให้ออกมาเป็นโครงธุรกิจก่อนว่า
อืม ครับ
ในโครงนั้นน่ะมีอะไรบ้าง มีแบบว่าเอ่ออธิบายธุรกิจของเราแผนการตลาดแผนการขายต่างๆนะครับผมแล้วหลังจากนั้นน่ะเราจึงสอบถามเพิ่มเติมในไม้ที่สองไม้ที่สามไม้ที่สี่ในแต่ละ
อืม
part ที่เราอยากจะเจาะลึกลงไปนะครับ อย่างเช่นแผนการตลาดเนี่ยมันก็สามารถลงไปอีกได้เยอะเลยใช่ไหมครับผมครับอันนี้เป็นเทคนิคครับผมในในการอ่า
นะ ครับ
prompt เพื่อเพื่อช่วยธุรกิจนะครับผมทีนี้ผมวันเนี้ยอ่าถ้าผมหยิบยกฝั่งหนึ่งมาเลยผมก็ยกในฝั่งการวิจัยตลาดวิเคราะห์คู่แข่งแล้วก็ความชอบโดยทั่วไปของลูกค้ามา
ครับ อืม
โดยที่ผมก็มีตัวอย่าง prompt มาให้ด้วยครับผม
ครับ
อ่าโอเค prompt อันนี้นะครับก็อ่าเราก็คีย์เข้าไปเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมผมบอกว่า
อืม
please provide comprehensive market analysis นะครับผมช่วยสร้างการวิเคราะห์ตลาดแบบครอบคลุมให้ผมหน่อยนะครับโดยที่เราก็จะต้องบอกโมเดลด้วยว่าเอ่อเราอยู่ในธุรกิจอุตสาหกรรมไหนนะครับเอ่อแล้วก็แล้วก็เราอยากรู้อะไรบ้างอย่างเช่น
อืม อืม ครับ
key trend competitive landscape customer preference นะครับไฮไลท์แล้วผมก็บอกด้วยว่าช่วย
อืม
highlight potential opportunity นะครับหรือว่าโอกาสที่เราจะสามารถเข้าไปเล่นได้ใน segment ไหนนะครับให้ด้วยนะครับผมพอกด
อืม
enter ปุ๊บตึ้มก็จะออกมาเป็น plan สำเร็จรูปเลยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงผมจะบอกว่าเป็น plan สำเร็จรูปก็ตามนะครับคำตอบทุกคำตอบที่ได้จาก Generative AI เนี่ยมันไม่ใช่ Final นะครับผม
อืม
สุดท้ายแล้วก็จะต้องเป็นเรานะครับมนุษย์เนี่ยแหละที่เราจะคิดวิเคราะห์ว่าโอเคเราจะทำไหมอันนี้หรือว่าอันนี้มันมันเข้ากับบริบทของประเทศเราไหมเพราะว่าอย่างที่รู้โมเดลเขา
เออ
train มาจากข้อมูลทั่วโลกนะครับบางทีมันอาจจะไม่ได้เข้ากับบริบทของเราได้นะครับผม
อืม ครับ แต่อย่างน้อยมันประหยัดเวลานะน้องเนาะ คือเราจะได้ไม่ต้องมามงมามึนอยู่คนเดียวอะนะ
โอ้เยอะมากครับพี่ ใช่ครับผม
นะครับ อันนี้ อันนี้ต้อง ต้องมองดี ๆ นะพวกเรา เวลาเราเป็นเซลส์เนี่ยนะ หรือว่าเป็น Head of Sales หรือเป็น Sales Director นะ หลายครั้งเราจะต้องทำแผนในแต่ละปีเพื่อนำเสนอผู้บริหาร หนีไม่พ้นต้องทำ SWOT Analysis Five Force หรือว่าอาจจะต้องทำเรื่องของ บี ซี จี Matrix นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดแล้วแต่บริษัท วันเนี้ย สามสี่ นาทีเสร็จแล้วนะ แป๊บเดียว แต่มันอยู่ที่เหมือนที่แชมป์พูด
ใช่
ก็คือทริคของมันคือว่าเราต้องมีความรู้เรื่อง business ด้วย เราถึงสามารถจะใช้ prompt เป็น และเราต้องใช้ความรู้ของเราเนี่ยกับประสบการณ์น่ะมาคัดกรองอีกทีตอนสุดท้าย
ใช่เลย
นึกง่ายๆ ChatGPT คือกูรู ถ้าเราบอกมันดี มันจะเป็นกูรู แล้วก็เป็นกูรูได้ด้วย แต่ถ้าเราไม่เข้าใจ
อืม
เราถามอะไรมันไปแบบที่ไม่เข้าเป้าอะ เราก็จะได้คำตอบที่ไม่ได้เรื่องเช่นกันนะ
ครับผม
อ่ะ มาดูตัวอย่างของผมบ้าง กรณีของผมเนี่ยก็สอดรับกับที่ที่แชมป์พูดมา แต่ผมอาจจะลงมาเล็กลงมาหน่อยก็คือว่า ถ้าถ้าเราทำงานเนาะ แล้วเรามีสินค้าอยู่อยู่อย่างหนึ่ง อย่างกรณีผมยกตัวอย่างว่า ผมอยากจะทำสินค้าตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวใหม่ เป็นพวกอาหารเสริม อาหารเสริมในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า supplement นะ แต่ของผมอาจจะกว้าง
ครับ
เพราะผมอยากรู้ว่า เฮ้ย ถ้าเกิดผมอยากจะหาอาหารเสริมมาขายในบริษัท target group ใครว่าน่าจะเหมาะกับอาหารเสริมกลุ่มนี้ อย่างเงี้ย เป็นต้นนะครับ ง่ายๆ ถ้าเกิดทางการตลาดก็คือเราอยากได้ buyer persona นั่นเอง เราอยากรู้ว่า persona เนี่ยที่มันตรงกับ supplement ของเราเนี่ย มันเป็นคนประเภทไหนที่เข้าข่ายนะครับ อันนี้ผมเอามาภาพกว้างก่อน แล้วค่อยมาเจาะลึกว่าเพราะว่าอะไร อาหารเสริมแชมป์ก็รู้มันมีตั้งหลายประเภทใช่ไหม แต่ผมอยากรู้ว่าภาพกว้างก่อน
ครับ
buyer persona กลุ่มนี้ใหญ่ เอาใหญ่ก่อน แล้วค่อยมาบีบแคบ สมมุติว่าเรามีกลุ่มอาหารเสริม มีเป็นสิบเลย เราอาจจะใช้กว้างๆที่เป็น buyer persona ได้ หลังจากนั้นเราเรามาเจาะเอ้ยอาหารเสริมถ้าเป็นกลุ่มที่ต้องการเฉพาะวิตามินดี ต้องการเฉพาะวิตามินอี เราก็สามารถใช้หลักการนี้ได้เช่นกัน ผมก็จะใส่ prompt ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวก็ดูในในใน เดี๋ยวอาจจะทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ พอใส่ไปว่า
ครับ
ช่วยหน่อย อยากได้ buyer persona สำหรับเราที่ต้องจะต้องการจะขาย supplement product target group เนี่ย ผมเจาะจง scope ไปเลยว่า ขอเป็นคนทำงานเว้ย ภาษาอังกฤษ white collar white collar ก็คือคนทำงานที่มันทำงานออฟฟิศอะ
อืม อืม
ถ้า blue collar ก็จะเป็นคนทำงานที่แบบอยู่ตามโรงงานใช่ไหมผมคาดเดาว่าต้องการคนที่มีกำลังซื้อ
อืม
ผมก็เลยใส่ white collar ไปก่อน ให้มันสร้างให้ผมหน่อย โดยในเนี้ยต้องมีระบุเรื่องของ pain point ด้วยว่าคนกลุ่มนี้มันมี pain point อะไร
ครับ
อ่า แล้วมันก็จะออกมาประมาณว่า เอ้ย ได้มาละคนเนี้ย อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ เพศอะไรชายก็ว่ากันไปเนาะ แล้วก็ที่อยู่อาศัยระดับการศึกษา ตำแหน่งหน้าที่การงาน ความรับผิดชอบ เป้าหมายในชีวิต อย่างเงี้ย เช่น คนยุคนี้ก็ต้องการ work life balance ใช่ไหม
อืม
ต้องการประสบความสำเร็จในอาชีพ
ซึ่ง
อย่างเงี้ย
อืม
นะ จ้ะ ว่าไงน้อง
เปล่าครับ ผม ผมชอบมากที่พี่ยกเคสนี้มา เพราะว่ามันเป็น
อืม
พาร์ต ที่ใช้เวลาเยอะมากใน ในการคิด
ใช่
นะครับ
อย่าง อย่างเงี้ยสิ่งที่น่า
แล้วแล้วมันประหยัดเวลาได้ พลังงานได้เยอะเลยครับผม
แล้วสิ่งที่น่าสนใจคืออะไร มัน ChatGPT มัน มันบอกว่าไอ้คนกลุ่มเนี้ยเนี่ยนะ มัน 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 มันต้องการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ต้องการเพิ่มผลผลิต เพิ่มผลงาน โดยที่ยัง maintain healthy lifestyle ได้ด้วยเว้ย และอะไรต่อ
อืม
มันมีความเครียด มันต้องการ manage ความเครียด มันต้องการปัญหา ต้องการป้องกันเรื่อง burnout แหม เห็นไหม เน้นเรื่องของ well being pain point ของมันคือเนี่ย พลังงานมันหมดแรงหมดไวนะความเครียดมันเยอะนะครับ
ครับ
มีความเครียดทั้ง physical แล้วก็ mental health นะฮะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องของการกินด้วย กิน คือพวกเนี้ย คนยุคนี้คือกินแบบ ไม่ค่อยได้ดูแลเรื่องโภชนาการนะครับ เพราะว่างานมันยุ่งงานไม่สะดวก เพราะว่าคนคนนี้โปรไฟล์คือคนทำงานด้าน marketing นะ แล้วก็
อา
มีความเป็นห่วงระยะยาวในเรื่องของสุขภาพร่างกายและจิตใจของตัวเอง และที่สำคัญไม่ค่อยได้ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แค่เราเห็นภาพกว้างอย่างนี้นะ
โอ้
ถ้าทุกคนฟังตามผมนะ เราจะเริ่มนึกออกแล้ว supplement ตัวไหนที่เราควรเอามาขายดี ผมจะบอกให้นะ เป็นผมผมยิงถูกยิงเข้าไปเลยนะว่า เฮ้ย ถ้าอย่างเงี้ย แม่งเป็น ออฟฟิศซินโดรมแน่นอนเลย เฮ้ย แม่งต้องมีแนวโน้มเป็นเรื่องนี้แน่ แม่งต้องมีปัญหาปวดชาปวดร้าวตามแขนขามือมือร่างกายคอบ่าไหล่ สิ่งที่จะขายได้ถ้าเป็นอาหารเสริมก็คือต้องเป็นกลุ่มวิตามิน B เพราะวิตามิน B เนี่ยช่วยเรื่องของการเหนี่ยวนำประสาทนะ ลดอาการพวก พวกนี้ได้ช่วยได้นะครับ หรือเราอาจจะขาย product ตัวอื่นก็ได้ แก้ปัญหาออฟฟิศซินโดรมอาจจะเป็นเรื่องของเครื่องนุ่งเครื่องนวด
อืม
นู่นนี่นั่นได้หมด แต่นี่มันเป็นแค่
ปืนนวด
เออ ปืนนวดเนี่ยเพิ่งซื้อมาเหมือนกัน ปืนนวดเนี่ย นี่แหละ
<chuckles>
นี่ไง ภาพกว้างมันทำให้เราเหนื่อยน้อยลง ถ้าสมมุตินายเราสั่งมานะแชมป์นะ เฮ้ย น้อง มึงไปคิดแผนการตลาดมาสิ เฮ้ย น้องไปคิด้
โอ
ทำสวอตทำอะไรมา ก็ทำตามที่แชมป์บอก แล้วมาดูตกผลึกว่า
ใช่ครับผม
เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้ได้เว้ย อะไรเงี้ย
โอ้โฮ เหนื่อยมาก เพราะว่าพอออร์เดอร์ของเจ้านายมาเนี่ย สิ่งที่ อย่างแรกที่เราทำ ก็คือเราต้องเข้ากูเกิลก่อนเลย
ครับ
แล้วบางทีเรา
ใช่
blank อะ เราแบบ แล้วผมจะต้องไป
ไม่รู้จะเริ่มไง
search ไปเข้าไปเริ่มจากตรงไหน อะไรอย่างเงี้ยครับ อัน อันนี้ช่วยให้เราเริ่มได้ค่อนข้างดีเลยครับผม
แต่อย่าลืมนะ สิ่งที่แชมป์ย้ำนะ แล้วผมก็อยากจะย้ำอีกคำรบหนึ่งนะครับว่า มันคือตัวช่วยจริงๆ แต่หลายอย่างเราต้องช่วยตัวเองนะ <laughs> คุณต้องเข้าใจขั้นตอนมันด้วยในการทำ
อืม อืม
business plan ในการทำ strategy และคุณต้องรู้ว่าคุณจะคุยกับมันยังไง
ครับผม
อย่างวันนี้เราทำให้ดูเนี่ย เห็นไหม ง่ายมากเลย ถ้าฟังรายการเราเนี่ยถึงนาทีนี้เนี่ย เรื่องงานที่นายสั่งแบบเนี้ย ก็เนี่ยใช้เวลาเท่านี้แหละก็เสร็จแล้ว ที่เหลือคุณก็ไปตัดแปะให้มันดูสวยงามนะ
ครับผม
ใช่ไหมครับ นี่งานแค่นี้เอง
ครับ ก็ใน อ่า ในวงการ Generative AI จะมีอยู่คำพูดหนึ่งซึ่งผมชอบมาก ๆ เลยครับ คือ
ครับ
เอ่อ ตัว เอ ไอ Model เนี่ยจะมีความเก่งได้เท่ากับผู้ใช้เสมอนะครับ
อืม อืม
มันจะไม่เก่งไปกว่าเรา มันไม่มีทาง นั่นหมายความว่าอะไร
ใช่
หมายความว่าถ้าเราไม่รู้เรื่องนั้นเลยนะครับผม
อืม
ต่อให้ เอ ไอ เนี่ย โอ้โฮ เก่งมาก เทรนมาจากอะไรยังไง มันก็จะเก่งเท่ากับเราเสมอ เพราะว่าเราไม่สามารถตรวจสอบคำตอบมันได้ครับผม
ใช่ ความความอันตรายอันหนึ่งก็
ใช่ครับ
ก็อยากจะฝากเหมือนกันนะ เพราะว่าเราไม่สามารถเชื่อมันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะใครก็ไม่รู้สอนมันใช่ไหม
Yes
เราอาจจะต้องมีวิจารณญาณ
ใช่
ถ้า ถ้าเรามีเวลาหลังจากได้ข้อมูลจากมันเนี่ย ก็ cross check จากผู้ที่มีประสบการณ์ในออฟฟิศก็ได้ หรือเอาเป็น draft ไปคุยกับนายก่อนก็ได้ บางทีมันอาจจะทำให้งานของเราเนี่ยคมขึ้นดีขึ้น เอ ไอช่วยเราอาจจะได้ถึง
อืม
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้า ถ้า ถ้าเราวาง position ให้มัน ให้มันตอบเรา แล้วก็ใส่ prompt ที่มันถูกต้องเข้าไปอย่างเงี้ย หรือว่าใกล้เคียงเนี่ย งานเราก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นตอนแรกของเรานะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ แล้วก็ไม่กลัว เอ ไอ อีกต่อไปนะครับ แล้วก็รายการของเราก็จะมาทุกสัปดาห์แบบนี้แหละ
ครับ
ใครอยากให้เราเอา เอ ไอ มาช่วยในงานไหน ก็ส่ง inbox มาหาผมได้นะครับ ที่มนุษย์เงินเดือนพันใหม่ แต่รายการนี้ก็จะรันโดยผมกับแชมป์ไปเรื่อยๆนั่นแหละ แล้วก็ฝากองค์กรเหมือนกันนะครับ เราสองคนเจอปัญหาเยอะนะครับ ที่องค์กรเนี่ยยังขาดการเอา เอ ไอ ไปใช้ให้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมทั้งสองคนเนี่ย เอ่อ ก็ยินดีนะ ให้คำปรึกษา แล้วจะดีมากนะครับ ถ้าเกิดว่าแต่ละองค์กรเนี่ย เอา เอ ไอ ไปปรับใช้ให้ตรงตามตำแหน่งงานที่องค์กรนั้นมีไปเลย
อืมโอ้โฮ
นะ
เยี่ยม พี่อันนี้
เออ เราสองคนดีไซน์พร้อมให้เลยว่ามันควรจะต้องใช้อะไร น้องๆในองค์กรเนี่ย
รวม รวมถึงดิไซน์แบบ เอ ไอ Toolbox ให้เข้ากับ่ตำแหน่งงานนั้น
ใช
ๆ ด้วยว่า อา โอเค
ต้อง
ตำแหน่งนี้ อุตสาหกรรมแบบนี้ควรใช้เอไอตัวไหนบ้าง
อืม
หนึ่ง สองสามสี่
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
พูดง่ายๆ เราควรจะต้องมีคู่มือการใช้ เอ ไอ ตามตำแหน่งได้แล้ว แต่นี่แหละ เราสองคนเลยมาช่วยดีกว่า เพราะว่าทั้ง ทั้งผม ทั้ง ทั้งแชมป์เนี่ยเจอมาเยอะ แล้วก็เราเข้าใจบริบทของโลกการทำงานดีอยู่แล้ว งั้นการเอาเอ
ครับ
ไอ มาประยุกต์เนี่ย มันจะทำให้การทำงานของคนในองค์กรเนี่ย เหมือนมีเครื่องทุ่นแรงนะ แล้วก็น้องๆเองก็จะได้ไม่ต้องกลัวว่า
จริง
เอ ไอ จะมาทำให้เขาตกงาน ตอนนี้เขาจะกลายเป็นว่าคนที่บริษัทอยากให้อยู่ต่อด้วยซ้ำ เพราะว่าสามารถทำให้ productivity มันดีขึ้นได้หลายเท่าตัวนั่นเองนะฮะ
ครับ
อ่ะ ลาไปก่อนนะ เราสองคนสำหรับ เอ ไอ นะ ยังไงดี
ตอนแรกสนุกมากเลยพี่ <chuckles>
ติดตามตอนต่อไปกันได้นะครับ สัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดี
ได้ครับ สวัสดีครับ
อ่ะ สวัสดีครับ